สร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกของตัวเราเองให้ต่อเนื่องกัน นั่งตามสบาย ไม่ต้องพนมมือ วางกายให้สบาย ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆให้ทั่วท้องนะ แล้วก็ผ่อนลมหายใจมายาวๆ ไม่ต้องไปตามลมหายใจ เพียงแค่มีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเรา ความรู้สึกรับรู้นั่นแหละเรียกว่าสติ ถ้าเรามีความรู้สึกรับรู้ที่ต่อเนื่องเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ ถ้าความรู้สึกพลั้งเผลอเราก็เริ่มขึ้นใหม่ เริ่มขึ้นใหม่จนเป็นอัตโนมัติ จนเกิดความเคยชินรู้ได้ตลอดเวลา ทุกขณะลมหายใจเข้าออกเขาเรียกว่ารู้ปัจจุบัน ของการหายใจเข้าออก ถ้าเรามีความรู้ตัวอยู่ปัจจุบัน จิตจะก่อตัวเราก็จะรู้ทัน ความคิดจะผุดขึ้นมาเราก็จะรู้ทัน เราก็จะเห็นการเกิดการดับของจิต การเกิดการดับของขันธ์ห้า ว่าเขาเข้าไปรวมกันได้อย่างไร แต่เวลานี้เราต้องสร้างความรู้ตัวให้ได้เสียก่อน สร้างความรู้สึกตัวให้ต่อเนื่อง ให้เราดับความกังวลความฟุ้งซ่านต่างๆออกไปให้หมด ยิ่งพระบวชใหม่ ความกังวลจะมีมาก กังวลเรื่องที่พักที่อาศัย กังวลเรื่องการครองผ้า กังวลเรื่องการสวดมนต์สวดพรกัน กังวลเรื่องการฝึกหัดปฏิบัติ เราจะรู้ธรรม เราจะได้ทำสารพัดอย่าง ยิ่งเพิ่มเป็นทวีคูณ ให้เราพยายามดับ พยายามหยุด พยายามดับความกังวลความคิดฟุ้งซ่านนั้นเสีย แล้วก็หมั่นวิเคราะห์เรา ว่าความเป็นอยู่ปกติเป็นอย่างไร การหายใจเข้าออกเป็นอย่างไร การก่อตัวของจิตลักษณะของความคิดเขาเกิดขึ้นได้อย่างไร เราดับได้ไหม เราดับตั้งแต่ต้นเหตุ ตั้งแต่เขาเริ่มก่อตัว หรือว่ากลางเหตุ หรือว่าปลายเหตุ จิตกับความคิดเขาเคลื่อนเข้าไปรวมกันได้อย่างไร ตรงนี้แหละสำคัญ ส่วนภาระหน้าที่สมมุติต่างๆ อำนวยความสะดวกให้หมดแล้ว เราไม่ต้องมากังวล เราจะพักยังไง มีที่พัก มีที่อาศัย มีที่อยู่ที่ทานที่ขบที่ฉันหรือไม่ ตรงนั้นตัดออกไปหมด เขาเรียกว่าสถานที่สัปปายะ สิ่งแวดล้อมสัปปายะ เราก็จะไม่ได้กังวลตรงจุดนั้น เราได้วางภาระหน้าที่การงานมาแล้ว ได้เปาะใจ ถ้าเป็น 100% แล้วก็วางได้ 50 ทีนี้เราก็มาหัดวิเคราะห์เรื่องจิตของเราซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรม เขาเกิดยังไง เขาก่อตัวยังไง จิตเกิดกิเลส เรารู้จักดับ รู้จักละหรือไม่ ยืนเดินนั่งนอน เรามีสติที่ต่อเนื่องกันหรือเปล่า ก็ต้องพยายาม จะทำอะไร ทำการทำงาน ทำโน่นทำนี่ เราก็มีสติรู้จิต ให้จิตรับรู้ จิตจะเกิดเราก็รู้จักดับ หมั่นแก้ไขปรับปรุงตัวเรา พิจารณาตัวเรา เขาเรียกว่าปฏิสังขายโยตลอดเวลา ต่อไปข้างหน้าก็จะเห็นความเกิดความดับของจิต เข้าใจในเรื่องทรัพย์เข้าใจในอริยทรัพย์ทรัพย์ภายในทรัพย์ภายนอกเข้าใจในเรื่องศีล ศีลความปกติของกายของวาจาแล้วก็ของใจ ศีลสมมุติศีลวิมุตติศีลสังคม แล้วก็ศีลภายในแล้วก็ตัวศีลคือตัวจิต ตัวจิตนั่นคือความว่างความว่างแล้วคือตัวจิตในความว่างนั้นมีดวงจิตอยู่ มีความรู้สึกรับรู้อยู่ เราต้องหาให้เจอ ถ้าเราหาไม่เจออีกอย่างหนึ่งนั้นถ้าจิตของเรายังเกิดอยู่ ยังหลงอยู่เราก็ต้องพยายามสร้างสติให้มากๆเข้าไปอดเข้าไปข่มเข้าไปฝึกเข้าไปฝืน ใหม่ๆเขาถึงเรียกว่าทวนกระแส เพราะจิตของคนเราชอบคิดชอบเที่ยวชอบปรุงชอบแต่ง เรามาดับมาอดมาข่ม ใหม่ๆก็เลยอึดอัดจะอึดอัดตั้งแต่ช่วงใหม่ๆอึดอัดจนถึงที่สิ้นสุดเขาก็จะคลาย คลายนี้คลายแล้วเขาก็จะโล่งเขาก็จะโปร่งทีนี้การละการดับการตามทำความเข้าใจ ก็จะไปได้เร็วได้ไวขึ้น ใหม่ๆเราดับความคิดเห็นเก่าๆทิฏฐิมานะความคิดเห็นเก่าๆของเราเอาเก็บเอาไว้ในตู้เสียก่อน อย่าเพิ่งเอามาโต้แย้ง ถ้าเราเจริญสติเข้าไปรู้ไม่ทันก็ดับดับแล้วก็วางรู้ไม่ทันแล้วก็ดับดับแล้วก็วาง ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้คิดไม่ต้องกลัวจะไม่มีปัญญาไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เป็นคนฉลาด ให้ฉลาดรอบรู้ในกองสังขารของเราให้ได้เสียก่อน ให้ทำความเข้าใจให้ได้จิตนี้ถ้าไม่รู้เห็นตามความเป็นจริงจริงๆเขาก็ไม่ยอมปล่อยยอมวาง ถ้าเราแยกคลายจิตออกจากขันธ์ห้าได้สติตามดูทุกเรื่องได้ จิตรู้เห็นตามความเป็นจริงเขาจะเบื่อหน่ายเองโดยธรรมชาติ ถ้าเขารู้ความจริงแล้วเขาไม่เอาหรอกทุกข์ การเป็นทาสของอารมณ์ มันเป็นทุกข์เขาก็ไม่เอาการเกิดเป็นทุกข์เขาก็ไม่เอาแต่เราทำไม่ถึงจุดหมาย ทำไม่ถึงที่สิ้นสุดมันก็เลยขาดขาดแว่งแว่งขาดขาดป่องป่อง ได้บ้างไม่ได้บ้างเพียงแค่เจริญสติก็ยัง ไม่ได้คืบไม่ได้ศกเลย แต่ละวันมีกี่นาทีแต่ละวันมีกี่ชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งมีกี่นาที เรามีความรู้สึกต่อเนื่องกันหรือไม่ จิตของเราเป็นอย่างไรเราต้องสำรวจทุกขณะทุกเวลาท่านถึงว่าปัจจุบันธรรม ทุกขณะจิตทุกขณะเวลาจนเป็นอัตโนมัติตราบใดที่เรายังแยกจิตคลายจิตออกจากขันธ์ห้าไม่ได้นี่สติในทางธรรมจะไม่ต่อเนื่อง ถ้าเราแยกจิตออกจากขันธ์ห้าได้ตามทำความเข้าใจได้โดยที่ ไม่ขาดสายนี่กำลังสติถึงจะกลายเป็นมหาสติต่อไปถึงจะกลายเป็นมหาปัญญา อันนี้เพียงแค่เรารู้เล็กๆน้อยๆก็ปล่อยทิ้งไปรู้เล็กๆน้อยๆก็ปล่อยทิ้งไปอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตบะบารมีความเพียรของแต่ละบุคคล ถ้าเราเพียรมากเพียรได้ถูกทางก็จะไปได้เร็วได้ไว อานิสงส์ส่วนอื่นนั้นทุกคนส่งกันมา หมด ทุกคนมีกันเต็มเปี่ยมอานิสงส์ความเสียสละความอดทน มีความจริงใจตัวเองฝักใฝ่ทีนี้การทำความเข้าใจที่ถูกต้องเขาพยายามมานะพระเราก็เหมือนกัน ที่พักที่อาศัยก็อาจจะลำบากหน่อยอยู่ตามร่มไม้ตามชายคาเอาขดเอาเต็นท์ไปกลางฝนฟ้าไม่ตกก็มีความสุข สมัยก่อนหลวงพ่อยิ่งลำบากมากกว่าพวกท่าน ที่พักที่อาศัยก็ตลอนตลอนอยู่ตามร่มไม้เอา ก็ไม่ได้สะดวกสบายเหมือนทุกวันนี้หรอก ทุกวันนี้มีอะไรก็สัปปายะข้างล่างริมบ่อริมสระก็ตามคนไม้ก็ออกกดเอาเต็นท์ไปกลางมีความสุข กายวิเวกเป็นอย่างนี้นะจิตวิเวกเป็นอย่างนี้นะ การเจริญสติที่ต่อเนื่องกันเป็นอย่างนี้นะความ เพียรของเราทำได้ต่อเนื่องกันหรือไม่ธรรมะไม่ได้อยู่กับหลวงพ่อหรอกธรรมะไม่ได้อยู่กับสถานที่เราก็อยู่ที่ใจที่กายของเรานั่นแหละ เราก็ต้องพยายามบอกหลวงพ่อเป็นแค่เพียงเล่าให้ฟังเป็นผู้แนะเป็นผู้ชี้ให้ฟัง เราอย่าทำด้วยความอยาก ความอยากที่เกิดจากจิตเกิดจากกิเลสให้เราตั้งสติหรือว่าสร้างความรู้สึกตัวนี่แหละให้ต่อเนื่องให้ได้เสียก่อน พลั้งเผลอแล้วก็เริ่มใหม่ตากระทบรูปจิตของเราปกติหูกระทบเสียงจิตของเราปกติทำความเข้าใจกับทวารทั้งหกหูตาจมูกลิ้นกายซึ่งเป็นทางผ่านของรูปรสกลิ่นเสียง ฟังไปด้วยน้อมสำเนียกรู้ใจของเราไปด้วยรู้สัมผัสของลมหายใจไปด้วย รู้จักน้อยๆต่อไปหน้าเขาก็จะมากขึ้นมากขึ้นไม่ใช่ว่าจะไปเอาตั้งแต่ผลอย่างเดียวเราต้องพยายามมานะเราวันนี้เขาจะเรียนทำเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจกันเอานะ